ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ I am ซามูไร คนนี้นะครับ วันนี้ก็อยู่กับคลิปแนะนำซีรีส์ญี่ปุ่นนะครับผม เรื่องโนบุนากะคอนเซโตนั่นเองนะครับ หรือว่าชื่อไทยอุตลุดวีรบุรุษจำเป็นนะครับ ซึ่งก็ถูกสร้างในปี สองพันสิบสี่ นะครับ แล้วก็มี สิบ ตอนนะครับ แล้วก็ The Movie อีก หนึ่ง ตอนนะครับผม ก็เป็นเรื่องราวของซาบุโร่นะครับ เป็นเด็กหนุ่มม.ปลายที่มีความสามารถด้านกีฬานะครับผม แต่ว่าเขาเนี่ยกลับอ่อนวิชาการนะครับ อ่าซึ่งวันหนึ่งเขาก็ได้ย้อนเวลาไปยังยุคเซนโงคุนะครับผม หรือว่าศึกสงครามกลางเมืองของญี่ปุ่นนั่นเองเนาะ ซึ่งเขาก็บังเอิญไปพบกับโอดะโนบุนากะนะครับ ซึ่งก็เป็นคนสำคัญในยุคนั้นเลยนะครับผม เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับผม และทั้งคู่นะครับก็มีหน้าตาที่คล้ายกันนั่นเองนะครับ แต่ว่าโอดะโนบุนากะเนี่ยกลับมีร่างกายที่อ่อนแอนะครับ เขาจึงขอร้องให้ซาบุโร่นะครับปลอมตัวเป็นเขาเพื่อไปหลอกทุกคนนะครับ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมก็มีทุกอารมณ์เลยนะ ทั้งฮานะครับ ทั้งมัน ทั้งเศร้าลุ้นระทึก แล้วก็ปิติยินดีนะครับ ก็ทำจะทำให้ทุกท่านเนี่ยหัวเราะไม่หยุดเลยเลยครับ แล้วฉากแอคชั่นเรื่องนี้ก็ทำได้ดีมากนะครับ ทำได้สมจริงแล้วก็เศร้าด้วยนะครับในบางฉาก อีกทั้งซาบุโร่เขาก็รับมือกับ เรื่องราวต่างๆ ได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าประวัติศาสตร์ของโอดะโนบุนากะนี่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่เลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่น้องของเขานะครับตาย หรือแม้แต่ยุทธการที่อาเกะอาซามะนะครับ หรือตอนที่ต้องตั้งรับกองทัพไซโตะนั่นเอง หรือว่าเหตุการณ์ที่ชินาโนะที่ตั้งรับทาเคดะชินเงินนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่างๆอีกมากมายเลยนะครับของโอดะ ที่ซาบุโร่ต้องไปพบเจอในซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าสนุกมากจริงๆนะครับ ซึ่งซาบุโร่นี่ก็มีนิสัยดีมากนะครับ เป็นคนที่มีนิสัยดีมากเลยนะครับทำให้คนรอบตัวเขานะครับชื่นชอบเขานั่นเองนะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็มีบุคคลสำคัญมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโทกุกาวะอิเอยาสุนะครับหรือว่าโตโยโตมิฮิเดโยชิ อาคิจิมิซึฮิเดะแล้วก็เหล่าข้ารับใช้บริวารของโอดะโนบุนากะก็มาแทบทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ใครอยากจะศึกษาประวัติศาสตร์นะครับผมก็สามารถดูเรื่องนี้เพื่อศึกษาได้เลยนะครับเออถ้าไม่อยากไปอ่านบทความยาวๆที่น่าเบื่อนะครับ เรื่องนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ยังเป็นซีรีส์ย้อนยุคที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับอ่าถ้าเป็นแบบย้อนยุค comedy นะครับผมชื่นชอบเรื่องนี้ที่สุดแล้วเนาะแล้วก็เรื่องนี้นะครับนางเอกก็สวยมากเลยนะครับคือสวยแบบว่าสมัยก่อนนะนะอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งก็มี สิบ ตอนครับแล้วก็มี movie หนึ่งตอนครับบอกเลยว่าเรื่องนี้ movie ต้องดูเลยนะถ้าดูจบเนี่ยต้องไปดู movie ต่อเลยนะครับ ส่วนเรื่องราวใน movie นะครับก็จะเป็นตอนที่โอดะโนบุนากะตายนั่นเองครับจะเป็นเหตุการณ์ที่วัดฮอนโดโนจินั่นเองนะครับผมเออซึ่งก็บอกเลยว่าหักมุมมากเลยนะครับ The Movie นี่สนุกมากนะครับ เป็นก็เป็นตอนจบไปในตัวด้วยนะสำหรับใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าอยากดูว่าจบยังไงนะครับก็ต้องไปดู movie ต่อด้วยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็ต้องขอจบไว้จะเป็นเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมไปดูหนังด้วยนะครับสนุกมากเลยนะครับเรื่องนี้สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย